ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟัง หมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับได้มีโอกาสมาผสมงัวให้พี่ให้น้องเฮามื้อนี้มาทั้ง สวนป่ามัญจาเฮาอีกคือเก่าแหละครับมื้อนี้มาทั้ง อำเภอมัญจาครับมาทำการผสมงัวให้คุณพ่อเฮากับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับบรรยากาศย่ำค่ำๆครับนี่ ค่ำค่อย ลอยล่มแล้วครับตะเว้นกำลังสิล่องตกดินครับมื้อนี้มาทำการผสมงัวกับ คุณหมอแจ๋วปากแดงครับนี่ครับหมอแจ๋วปากแดงอยู่โควิดต้องจังซี่ครับ
มาลูกมาเร็วมาเร็ว
นี่เราเตรียมพร้อมแล้วครับ action เรา <laughs> เอาเต็มที่ครับ เอา มื้อนี้ได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮาครับมื้อนี้เป็นครั้งแรกเลยครับเด้อที่มาทำการผสมงัวให้คุณพ่อเฮาให้ว่าบ่เคยเห็นคุณพ่อจักเที่ยคือกันละนี่ก็ได้ <laughs> จักว่าเราได้เบอร์โทรบ้านนำไผแล้วว่าหมอมาทับงัวให้แน่เด้อว่าแต่ก็มาแล้วเนาะพ่อเนาะเออเนี่ย อีนี่เนาะพ่อเนาะขึ้นเนาะอีขาวเนาะ
ครับครับ
ครับอันนี้คุณพ่อเฮาก็เป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ว่า บ่แม่นเลี้ยงแต่งัวเด้ครับให้ว่าคุณพ่อเฮานี่ แยกไปใส่มีแต่แนวกินเนาะพ่อเนาะ บ่มีแนวซื้อแม่นบ่พ่อ บ่ครับไม่บัดสู่แนวครับกล้วยนี่ให้ว่าจักจักไรก็บอกกล้วยพ่อ
กล้วยมันร่วมกันแล้วประมาณ สิบไร่ถึงนะ
กล้วยสิบไร่ครับ <laughs>
ออกข้าวห้าร้อยต้น
มักพร้าวห้าร้อยต้นไป บ่ว่าแต่สิกินเนาะบ่เนาะ
บักม่วงร้อยร้อยก็ต้น
มักม่วงร้อยก็ต้นครับเบ้
บักเขียบ
ย
ห้าร้อยต้น
มักเขียบห้าร้อยต้นเอาครับเบิ่งครับเอาครับนี่เป็น
บักขามสมผักนี่สองร้อยต้น
ให้ว่าถามหาหยังคุณพ่อนี่มีเบิดครับบ่มีแนวบ่มีครับมีเบิดสุอันสุอย่างครับ ผักขาผักชะอมบ้านเฮาอันนี้ต้นแค่ต้นหยังมีเบิดสุอย่างครับหมอเจ้าบ้านแยกไปให้ว่าบ่มีมองวางครับเนี่ยกิน
เจ้ามาตอนนั้นปลูกบัก ทับทิมปลูกบักสีดาปลูกบักกองน้ำใช้สีเบิ้ล
ครับ พวกน่ะ เต็มหมดติบ่ทั้งคน
เออเตรียมเบิ้ลมองปลูกมันนี่
บู๊ยพอ
ไปใช้
ครับเด้อ นี่ครับเป็นเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่งที่ว่าเฮาเบิ่งแหละเป็นตา ทำตามล่ะครับเพราะว่าอย่างที่คุณพ่อเฮานี่บ่มีแนวได้ซื้อครับอันนี้ผักขาดอกครับ
ขา
อยากกินเราก็นำมาโหลด ครับหัวตะไคร้เรานี่ก็เตรียมเลยครับจากนี้ไปเหย้าเหยียดได้ว่ากล้วยนี่บ่มีหม่องว่างครับเห็นว่ามีแต่แนวอยู่ในกินนอไม้นอไหลมีหมดสุแนวครับ
เขาก็ตกปลาอยู่เรื่อย
โอ้มีหอดบ่อตกปลานะพ่อเนาะ
บ่อตกปลา
ครับ
เบิ่งบ่อตกปลา
โอ้ยมีหอดบ่อตกปลาครับให้ว่าครบวงจรครับมาหาคุณพ่อเฮาเนี่ย ให้ว่าเป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ว่าคักแง่ครับอันนี้อยู่กลางโคกไปได้ครับหมอชาวบ้านมาอย่างสี่บ่แม่นธรรมดาครับอันนี้ให้ว่าอยู่กลางโคกครับ เอาอันนี้หมอชาวบ้านนี่ครับมีบ่อตกปลาครับ บ่แม่นธรรมดาเนื้อที่จักไรพ่อบ่อปลาเขาเนี่ย เนื้อที่ยี่สิบไร่ครับ บ่อปลาครับโอ้ยให้ว่าคักแน่มือนี้หมอชาวบ้านกับคุณหมอแจ๋วปากแดงเฮาให้ว่าบ่แม่นมาแต่มาผสมงัวครับ มีหอนมองเที่ยวพร้อมพวกมีเบิดสุอันสุอย่างครับ พื้นที่ของคุณพ่อเฮานี่ให้ว่ากว้างขวางมากเลยล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮาครับว่าให้มาผสมงัวให้แน่เด้อว่าจันว่าหมอชาวบ้านกับคุณหมอแจ๋วปากแดงกะห้อย ได้ยินคุณพ่อว่าให้มาผสมมาเลยล่ะครับ เอาเขาซ่องได้พ่อ โอ้ อันนี้มีแต่ว่าอันมาผสมว่าให้พ่อคุณพ่อเฮานี่พ่ออย่างน้อเนาะหน่อยเนาะ
พอจันที่
คุณพ่อจันที่ครับบ้านใดพ่อ
มันอาจารย์
บ้านอ๋อพ่ออยู่บ้านนาจันติ
ครับมันอาจารย์
โอ้บ้านนาจันตำบลยังพ่อ
ตำบลหนองแปน
ตำบลหนองแปนอำเภอมัญจาเฮานะพ่อนี่ครับพ่อจันที่ของแท้ต้องกันสิเนาะพ่อเนาะ <laughs> กันมารอน้ำมันนี่บ่ถามหาบ่มีคำว่าบ่ฮู้จัก
หูจะเบิดว่านี่ของอาจารย์ไม่จะสวนป่านี่เขาหูจะเบิด
ฮู้จักเบิด นี่ครับพ่อว่าจังตีของพ่อมีเบิดสวนตัวอย่างครับผมเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย คือว่าเกษตรพ่อเพียงเห็ดพ่อเพียงแต่ว่า
เกษตรพ่อเพียง
เนี่ยเกษตรพวกเกษตรอำเภอเขามาตั้งศูนย์
ครับ โอ
ข่อยเลยบ่เฮ็ด้ ข่อยว่ามันมา
อันนี้
บ่ให้ข่อยลำบากเสีย
เออพ่อก็เลยบอกเอาเอาเอาตามเอาเอาใส่ของเจ้าของเลย
เอาใส่ของเฮ็ดหยังตัวเองทำ
มักมีนะมีนะใดก็เอาตามเจ้าของมี
ตามของที่นี่
<laughs> ดีบ่พ่อบัดดีดีบ่
บ่สนใจกับผู้ใดไป
เอาเขาจะขายก็เรื่องของเฮาเอียดเอียงก็เรื่องของเฮา
เองเฮา บ่ได้สนใจกับไปนะ
ครับ
ขายพออยู่พอกินแล้วก็กล้วยปี ก็
ให้มา
พอได้ใส่ได้สอย
ให้มาบ่บ่อยากเลยนะพ่อเอาในเนื้อที่เนื้อที่จักไรพ่อของพ่อเบิดนี่เอาเออเกียงดู
พออยู่พอกิน เบิดนี่มัน
เบิ้งบริเวณนี่
เบิ้นทั้งปลาอยู่ค่ายทั้งนี้ มันเป็นสองร้อยไร่พุ่นละ
สองร้อยไร่โอ้โหหมอชาวบ้านได้ยินว่าจังซั่นก็โต้ การมีหม่องเดียวนี่แหละครับสองร้อยไร่ตั้งแต่อยู่รอบ้านเฮายี่สิบไร่นี่ก็ว่าเป็นคักแล้วคุณพ่อเฮานี่ฟาดไปผู้เดียวสองร้อยไร่เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ให้มาขัดแม่นยางอ้อมนี่เป็นลมพอดีตัวนี่ <laughs> ยางบ่ทั่วครับจำหมด หน้าเจ้าของบ้านแปะบ่ได้พุ่นละครับกันสองร้อยไร่หมอชาวบ้านแต่ขนาดยี่สิบไร่ที่ก็ยังจนบินอันนี้สองร้อยก็คิดเบิ่งเอาครับ
พวกของมาเกษตรพวกคนด้วยมาเกษตรเขาก็มาถ่ายรูปเบิ่งเฮ็ด
อืม ดีดีดีครับอันนี้ดีดีดีหมอชาวบ้าน
เพราะว่ามันมันเฮ็ดยากมันเฮ็ดบ่มีไผเฮ็ดได้เพราะมันหลาย
ครับครับ ครับ หมอชาวบ้านนี่มาหาคุณพ่อมื้อนี้หมอแม่นธรรมดาพ่อดีเด้อพ่อนี่พ่อนี่ได้ความรู้ติดตัวไปนำเด้นี่สิไปปลูกคือพ่อได้บาดนี่เอาใครไปเฮ็ดคือพ่อได้นี่
นี่
ครับ
พวกคนรวยพวก
ว่า
พวกอาจารย์พวกด็อกเตอร์มื้อนี้น่ะมันมาหาข่อยเด้
มานี่เบิ่งติพ่อโอ
มาเบิ่ง
้ ครับมาเบิ่งผู้ใดมาก็อยากเรียนรู้หรอกแต่ผมเห็นผมก็มักแล้ว
พอผมว่าไม่มีความรู้หรอกผมมีแต่แค่จบซี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เออ เออ นี่พ่อบ่ได้เกี่ยวพ่อให้ว่าเฮาคิดอันใดอันใดมันสิดี
ผม ผมสร้างแบบ
เฮ็ดโลดแล้ว
มีความสุขไปนะ
แม่นแม่นแม่นอ่ะ
มีความสุขแล้วก็ไม่สนใจกับผู้เลยกับตัว
มีความสุขนะพ่อ คุณพ่อว่าบ่สนใจกับไผที่ปลูกอีกจะกัดใส่มาเลยนะพ่อเนาะ
ใส่แบบว่าปลูก
บักพร้าวจักต้นพ่อ
ว่าไว้กี่มันก็หาร้อยต้นไปแล้ว
ห้าร้อยต้นกล้วยให้มากล้วยในน้ำลืมเนาะให้มา
กล้วยนับเรื่องหมดแล้วกล้วย
อ่าไปว่าย่างไปนี่ก็หลงปลากล้วยแล้วบุละครับเดือที่สองร้อยไร่ครับ ให้มาปลากล้วยแล้วนี่ให้มาหลงเลยล่ะครับย่างเข้าไปนี่หลง ขันผู้บ่เคยมานี่หลงทางบุละครับ โอ้หมอชาวบ้านนะครับดีใจครับวันนี้ได้มาหาคุณพ่อเฮาได้ประสบการณ์ความรู้ได้สิ่งดีๆจากคุณพ่อได้ยินคุณพ่อเว้าแล้วก็บ้าขันสิปลูกอีหยังก็สิใส่ตามใจคือคุณพ่อเฮานี่ละ มักกินอันไหนก็สิปลูกมันอันนั้นละ โอ้ผลผลิตน้อยๆของคุณพ่อนี่งามครับ
ที่เจ้าเจ้ามาซาพวกไปปลูกสีดาปลูกมะขามทิมปลูกกองน้ำต็มพวกเกษตรเขามาถ่ายรูป
อืม เอา ครับ มาเอามาเลยพ่อบาดนี้ มันขึ้นตอนไหนพ่อลืมถามอาการงัวพ่อข้าว่าแต่เกษตรแล้วเห็นเกษตรแล้วงามแล้วก็ลืมถามอาการงัวมือ อันนี้เศร้าโคมเลยเนาะพ่อเนาะเศร้าโคมเลยเนาะ
เข้าคมแล้ว
ครับเศร้าโคมเพศยุบแล้วครับหมอชาวบ้านเมืองแล้วก็ถือว่าเวลาดีอยู่เด้อครับเด้อก็สิทำการผสมให้คุณพ่อเฮาเลย เอาหมอแจ๋วเตรียมตัวออกอาวุธครับเออนั่นครับหมอแจ๋วเฮาออกอาวุธอย่างเดียวละครับมื้อนี้โอ้งัวหน่อยเรานี่ถือว่างามครับ อันนี้หมอชาวบ้านบ่ได้มาผสมนะครับเด้อคุณพ่อซื้อติดทองมามันมาออกน้ำงามอยู่ครับนี่ ถือว่างามครับ
มันมาของเขา
เอาครับผมนี่หมอแจ๋วเพิ่นออกอาวุธแล้วครับนี่ผสมงัวให้คุณพ่อเฮานั่งเฮาเพิ่นมีมัดเด็ดครับหมอชาวบ้านก็เลยต้องได้ค้ำไว้ครับ <laughs> นั่นแล้วล่ะครับบ่ยากกับหมอแจ๋วเฮาบ่พอสองนาที เป็นไหนหมอแล้วไป
เรียบร้อย
บายบายโอ้โหโตโควิดเป็นโมเมนต์ธรรมดาตัวกันสามสั้นครับ <laughs> เอา ครับเรียบร้อยแล้วครับ มาหมอคุณชาวบ้านให้ว่าได้รับโอกาสจากคุณ
วันนี้จ่ายเงินก่อนหรือว่าจ่าย
อันเจ็บพร้อมนี่ครับพ่อ
เนี่ย
ครับผม
ประกันนี้ประกันบ่เนี่ย
เอาให้ติดเลยพ่อ บ่ได้ว่าเที่ยดอกเออหมอชาวบ้านจังสี่เด้ครับ ว้าวนี่แหละครับนี่แหละครับโอ้ขอบคุณคุณพ่อครับที่ให้โอกาสกับหมอชาวบ้านนะให้ว่าไปผสมใส่กับคุณพ่อคุณแม่เฮานี่บอกได้เลยครับบอกเคยกำหนดครั้งครับเอาจนติดแหละครับ
เจ้าพ่อเจ้าอยู่บ้านไหนก่อน บ่อยู่อยู่ทางไหน
อันอยู่พะยืนไหมพ่อ
โอ้พยืน
พะยืนพะยืนนี่พะยืนอัน
เจ้โอ
ขอนแก่นเฮานี่
้ โอ้
ครับนี่ <laughs> อยู่ใกล้กันนี่เด้อพ่อ อ่าลูกหลานเฮานี่อยู่พะยืนนี่แหละครับหมอชาวบ้านอยู่พะยืนคุณพ่อเฮานี่อยู่มัญจาเนาะพ่อเนาะ ให้ว่าติดกันนี่ละร้อยต่อติดกันนี่ครับอันนี้เรียบร้อยเลยนะครับเด้อหมอเจียว ออกอาวุธให้คุณพ่อเฮาเรียบร้อยแล้ว อันนี้สาเหตุที่ต้องได้ค้ำจังสี่เพราะว่านั่งเพิ่นมีมัดเด็ดครับ เพื่อความปลอดภัยในผู้การทำงานของผู้ปฏิบัติงานครับ เออได้แล้วพ่อ เอาหมอชาวบ้านกับขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเกษตรกรคุณพ่อเฮาหลายๆด้วยครับเด้อมื้อนี้ที่ให้โอกาสได้มารับใช้ครับหมอชาวบ้านก็สิเดินสายลุยต่อครับ
เจ้าก็ไทยพี่ได้ไหม พี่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  เจ้าไทยพี่โอ้
ครับ ไปหาพี่หาน้องเฮาบัดนี้หมอชาวบ้านก็สิเดินสายลุยต่อพุ่นละครับไปหาพี่หาน้องเฮาพุ่นละครับบัดนี้ เอาคุณพ่อว่ามาเบิ่งหนองน้ำบ่จันมาโอ้ยคักขนาดครับเอาไปต่อเด้อครับเด้อบัดนี้เอาฝากพี่ฝากน้องซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม
พี่ดอกพี่
ในเพจ
อย่ามาตกเบ็ดกับมาตก
หมอชาวบ้าน หมอแก้วปากแดงหัวหน้าหน่อยสไปดอทคอมผู้ใดอยากมาตกเบ็ดคุณพ่อมามาโลดเด้อแล้วมาเนี่ย
เอออย่ามาตกเบ็ดกับตก เก็บขั้นละร้อย
เก็บคันละร้อยครับป๋านี่ฮะว่าคักเป็นจังไหนดิพ่อ
แมน
นี่ครับ <laughs> มาเบิ่งเอาเลยครับไปว่ามาเอาเบิ่งของคุณพ่อเฮานี่ติดใจเลยล่ะครับ
พวกไปเบียนพวกไปยืนต้องมาตกพวกไปยืนต้องมาตกอ่ะ
ครับ เอาขอบคุณครับ